ราคาทองคำยังน่าห่วงแม้เมื่อคืนนี้เฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่อาจจะไม่ลดในครั้งถัดไปฉุด gold spot ร่วงแตะ สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ทองไทยจ่อหลุด หกหมื่น บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคมเมื่อคืนข่าวใหญ่ข่าวแรกก็คือเรื่องของการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดก็ได้ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเป็นไปตามคาดการณ์แต่ที่เหนือการคาดการณ์ก็คือเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยในครั้งถัดไปฉุดให้ราคาทองคำร่วงเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่ของเมืองไทยที่สนับสนุนการลงทุนของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก
วาย แอล จี บูลเลี่ยน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัท ออสสิริส จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัท ชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที ดี ซี โกลด์ จำกัด บริษัท เล่งหงษ์ คอมโมดิตี้ จำกัด
เรามาเริ่มจากราคาทองคำไทยเช้านี้ยังคงผันผวนหนักเช่นเดิมนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคาแรกของวันลดลงไป หนึ่งพัน บาทนะครับ จากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงถัดมาจะประกาศปรับราคาขึ้นลงรวมเจ็ดครั้งนะครับ โดยรวมลดลงไปอีก สามร้อย บาท ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง เก้าสิบจุดห้า ในเวลา สิบจุดสามศูนย์ น อยู่ที่ หกหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขณะนี้ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ หกหมื่นห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยสี่สิบสอง บาท แปด สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ สามสิบสองจุดสี่สอง บาทต่อดอลลาร์ โดยหัวเซ็งเฮงมองว่าราคาทองคำก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ แต่เงินบาทแข็งค่าเนี่ยทยอยขายตามแนวต้านนะครับ หกหมื่นเก้าร้อย แล้วก็ หกหมื่นหนึ่งพัน บาท ทยอยซื้อแนวรับ หกหมื่นหนึ่งร้อย ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท แต่หากหลุด เก้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทลงไปก็ให้ตัดขาดทุนนะครับ ส่วนการเคลื่อนไหวราคา gold spot เมื่อวานนี้ปิดลดลงไป ยี่สิบสอง ดอลลาร์นะครับ ราคาได้ลดช่วงบวกที่ทำมาระหว่างวันหลังการมาเฟดเมื่อคืนนี้มีมติ สิบต่อสอง ปรับลดดอกเบี้ยระยะสั้นลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สามจุดเจ็ดห้า ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามตลาดคาดการณ์นะครับ พร้อมระบุว่าจะยุติการทำ คิว ที ในวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนี้นะครับ แต่ประธานเฟดระบุว่าการลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมในเดือนธันวาคมเนี่ยยังไม่ได้ข้อสรุปที่แน่นอนนะครับ หลังภาวะชัตดาวน์ทำให้เฟดขาดข้อมูลสำคัญ แล้วก็ทำให้ยากลำบากในการกำหนดนโยบายในระยะถัดไปด้วยนะครับ ซึ่งท่าทีของประธานเฟดส่งผลให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยลงในการประชุมเดือนธันวาคมเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ จากเดิมที่เคยหนักถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปัจจัยหนุนดอลลาร์ให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดสาม หน่วยนะครับ ว่า bond yield เองก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะ สี่จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็มากดดันการเคลื่อนไหวของราคาทองคำนะครับ ประเด็นสำคัญวันนี้ต้องจับตาเลยครับก็คือเรื่องของการประชุมระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์แล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับ ซึ่งจะมีการพูดคุยกับข้อตกลงการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐต้องมาดูนะครับว่าจะจบลงยังไงนะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าวันนี้ราคา gold spot ดีดตัวขึ้นแรงก่อนการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับตั้งแต่ระดับ สี่พันสามสิบ ดอลลาร์ เป็นผลมาจากคาดการณ์ว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจมีการชะลอทำ คิว ที หรือว่ายุติการทำ คิว ที นะครับทำให้เมื่อประกาศนโยบายจริงตามคาดก็เกิดแรง sell on fact ต่อเนื่องนะครับ ราคาทิ้งมาตัวมาแตะ สาม พันเก้าร้อยสิบหก ดอลลาร์ นอกจากนั้นยังมีปัจจัยรุมเร้าอื่นๆนะครับก็คือสหรัฐและเกาหลีใต้ได้ทำสัญญาเจรจาร่วมกันนะครับทำให้สหรัฐเนี่ยจำกัดอัตราภาษีค้านำเข้าที่เกาหลีไว้ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและทำให้เกาหลีเนี่ยจะลงทุนในธุรกิจสร้างเรือมูลค่าถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนั้นราคาทองคำยังถูกกดดันจากความคาดหวังว่าการเจรจาระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์กับสีจิ้นผิงในวันนี้น่าจะได้ข้อตกลงที่ดีเพื่อบรรเทาความขัดแย้งนะครับแต่ว่าก็ยังมองว่าจะไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาอย่างถาวรนะครับดังนั้นเมื่อราคา gold spot ถูกทิ้งลงมาเช่นนี้ก็ยังมีความหวังว่าอาจจะมีแรงซื้อระยะสั้นเข้ามานะครับทางนี้เพื่อไม่ให้เกิดแรง panic sell เพิ่มเติมนะครับระยะสั้นราคาไม่ควรหลุด สามพันเก้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์แล้วก็ตั้ง stop loss ทุกครั้งที่เข้าสถานะนะครับส่วนกลยุทธ์การทุนระยะสั้นทาง Shining Gold Bullion แนะนำว่าให้ Open Long ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ดอลลาร์เคร่งครัด stop loss ที่ สามพันเก้าร้อยสิบสอง ดอลลาร์เพราะว่าหากหลุดแรงดังกล่าวนี้ต้องปรับพอร์ตเป็นระยะกลางนะครับรอเทรนแล้วก็รอราคาให้ย่อลงมาเพื่อเข้าซื้อใหม่ที่ สามพันแปดร้อยหกสิบหก แล้วก็ สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์มีจุด stop loss ที่ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์แทนนะครับส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบแปด สามพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์นะครับขณะที่อินเตอร์โกมองว่าหลังเฟดมีมติปรับลดอัตราดอกเบี้ยรอบล่าสุดนะครับตามปกติก็ควรจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำนะครับเพราะจะทำให้สภาพคล่องในระบบเพิ่มมากขึ้นนะครับแต่สิ่งที่สวนทางก็คือการคาดการปรับลดดอกเบี้ยในรอบถัดไปคือเดือนธันวาคมเนี่ยตลาดเริ่มมองว่าเฟดอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยต่อนะครับแล้วก็การแถลงของเจอโรมพาวเวลเองก็ยิ่งตอกย้ำว่าอาจจะยังคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมรอบหน้านะครับซึ่งสร้างแรงกดดันต่อราคาทองคำทำให้นักลงทุนเทขายทองคำออกชั่วคราวนะครับแต่มองว่าเรื่องดังกล่าวยังคงเป็นผลกระทบระยะสั้นมากกว่าระยะยาวนะครับมาดูมุมมองทางเทคนิคกันบ้างอินเตอร์โกมองว่าราคาทองคำยังอยู่ในช่วงของการพักฐานนะครับคาดว่าจะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนเข้าสู่การขึ้นรอบใหม่นะครับในช่วงนี้เหมาะกับการเล่นสั้นเก็บกำไรหรือว่า buy on dip นะครับรอย่อตัวแล้วก็ซื้อเพื่อสร้างกระแสสดนะครับโดยให้แนวสำคัญที่ สามพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ด้าน วาย แอล จี มองว่าแม้วันนี้ gold spot จะผ่าน สี่พันยี่สิบ ดอลลาร์ไปได้แต่กลับปรับตัวลงแรงหลังจากนั้นเนื่องจาก อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame ย่อยเข้าสู่ภาวะ Overbought นะครับวันนี้ต้องจับตาว่าราคาจะสามารถยืนเหนือ สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ถึง สามพันเก้าร้อยสิบห้า ดอลลาร์ได้หรือไม่นะครับหากยืนได้จะสร้างมุมมองว่าการพักตัวอาจจบแล้วนะครับขณะที่แนวต้านต้องจับมามองก็คือ สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์หากราคายังไม่ผ่านยังมองว่าพักตัวออกข้างต่อนะครับแต่หากทะลุ สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์ไปได้จะมีมุมมองเชิงบวกมากขึ้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง วาย จี แนะนำว่าให้ขายทำกำไรนะครับหากไม่ผ่าน สามพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ถึง สี่พันยี่สิบเก้า ดอลลาร์พร้อมขยับ Trailing Stop มากันทุนนะครับเสี่ยงซื้อหากราคาไม่หลุด สามพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด สามพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ดอลลาร์เพื่อรอดูทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับปิดท้ายกันที่เล่งหงคอมมูนิตี้ให้แนวรายวันที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบสี่ แล้วก็ สามพันเก้าร้อยเอ็ด ดอลลาร์นะครับส่วนแนวต้านรายวันอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย แล้วก็ สี่พันเจ็ดสิบ ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในวันนี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางนักวิเคราะห์ของทางออสซินะครับมาดูมุมมองการลงทุนกันว่าหลังจากเมื่อคืนนี้เฟดก็ประชุมเสร็จสิ้นไปแล้วแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเห็นถึงการลดดอกเบี้ยในระยะถัดไปด้วยนะครับวันนี้มีการหารือระหว่างสีจิ้นผิงกับประธานาธิบดีทรัมป์ราคาทองคำจะเคลื่อนไหวยังไงแล้วเราจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ